ควีนไม้นะคะคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ เป็นคนฉลาด เป็นคนที่ กระตือรือร้น เป็นคนมีเสน่ห์นะ เป็นคนเอาการเอางานนะ แล้วเป็นคนที่เป็นผู้นำนะ เป็นผู้นำเป็นหัวหน้า เป็นคนที่นำหมู่คณะนะ หรือตัวคุณเองก็อาจจะเป็นผู้นำครอบครัวก็ได้เช่นกันนะ เป็นคนที่ ใฝ่ศึกษานะคะใฝ่เรียนรู้ นะ มีการเดินทาง มีการศึกษา มีการเรียนรู้อยู่เสมอนะ ชีวิตของคุณนะไม่หยุดนิ่งนะ คุณมี passion อยู่ตลอดนะ ไม่ว่า คุณจะทำอะไรนะ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณมีไฟอยู่เสมอ คุณเป็นคนที่สร้างพลังนะ สร้างพลังบวกให้กับตัวเองได้เสมอนะ ไพ่ของ Six of Swords นะ กว่าคุณจะมาเป็นผู้นำนะ กว่าคุณจะมาเป็น Queen of Wands นะ คุณก็ผ่าน วิบากกรรมนะ คุณเป็นหัวหน้าครอบครัวจริงๆนะ เพราะคุณจะต้องรับผิดชอบชีวิต รับผิดชอบ ต่างๆ ในเรื่องของค่าใช้จ่าย ในเรื่องของความรู้สึก ในเรื่องของการเงินต่างๆนะ ให้กับครอบครัวของคุณนะ เป็นคนที่นำพา ประคับประคองนะ แล้วก็ นำพาครอบครัวออกไปสู่ หนทางที่มันดีขึ้นนะ หนทางทางรอดของชีวิตนะ หรือหนทางที่จะประสบความสำเร็จนะ คุณมีความคิด มีไอเดียนะ มองการไกลนะ แล้วก็เป็นคนที่นำเอาในเรื่องของการพัฒนานะ พัฒนาหมู่บ้านนะ เป็นเทคโนโลยีนะต่างๆเนี่ย ความรู้สมัยใหม่นะ ที่เกิดจากการศึกษาการเรียนรู้ของคุณนะ มานำพาให้ผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านหรือในครอบครัวของคุณนะ ได้ไป สู่ทิศทางที่มันดีขึ้นนะ มีการอยู่การกินที่ดี มีงานทำที่ดีนะ อันนี้ก็เป็นการสร้างบุญบารมีอย่างหนึ่งนะ การที่นำ ช่วยเหลือผู้คนต่างๆนะให้เข้าไปสู่ที่ในทางที่มันดีขึ้นนะ เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลของคุณนะ อีกอย่างหนึ่งนะ ไพ่ของ Temperance นะ Temperance การเปลี่ยนแปลงนะคะคุณนะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงนะผู้อื่นนะได้และเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไพ่ของ Temperance เนี่ยคุณจะสามารถเปลี่ยนพลังงานมืดหรือคนที่เขายัง ไม่เจอแสงสว่างนะ เป็นคนที่ชักนำเป็นคนที่บอกต่อนะ หรือ guideline บางอย่างนะ คุณเป็นผู้นำชนิดที่ว่า ทำให้ดูนะ <coughs> ไม่ใช่ผู้นำที่ออกคำสั่งหรือจัดการชีวิตของคนอื่นนะ คุณทำให้ดูนะ หมายความว่าตัวคุณนะประสบความสำเร็จ แล้วนะด้วยตัวของคุณเองนะ และเป็นแบบอย่าง เป็นแม่แบบที่ดีให้กับผู้คนอื่นๆที่เขาได้ พบเจอคุณนะ หรือคนในครอบครัวของคุณเนี่ย เขาอยากที่จะเป็นเหมือนคุณนะ เขาอยากประสบความสำเร็จ เขาอยากออกจากปัญหาความทุกข์นะ ทุกๆคนเนี่ยก็มีปัญหาความทุกข์เหมือนกันนะ แต่คุณสามารถที่จะออกจากปัญหานั้นได้เร็วนะ แล้วก็ ประสบความสำเร็จนะ ได้อย่างรวดเร็วกว่าพวกเขานะ เขาอยากรู้นะวิธีการ ของคุณนะที่คุณทำแล้ว มันได้นะทำแล้วมันเห็นผลนะไพ่ของ Hangman ขึ้นมานะ Hangman Tower ห้าดาบนะ Hangman Tower ห้าดาบคุณเองเนี่ย เติบโตมาจากความทุกข์นะ คุณเจอปัญหาเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในชีวิต เยอะมากๆนะ อยู่ๆเนี่ย อะไรที่กำลังไปได้สวยกำลังไปได้ดี อยู่ๆก็มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันพังลงนะ หรือตัวคุณเองก็มีปัญหานะ อาจจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะ ในเรื่องของอุบัติเหตุนะ ในเรื่องของผู้คนนะ ที่ไม่ยอมรับนะ ไม่ว่าคุณจะเข้าไปอยู่ในองค์กรไหนเนี่ย ทุกคนพากันไม่ยอมรับคุณนะ ทุกคนบูลลี่คุณนะ ในเรื่องของความคิดในเรื่องของการทำงานนะ คุณจะทำงานเท่าไหร่นะ ฝีมือดีขนาดไหนเนี่ย เจ้านายเขาก็ไม่เห็นคุณค่าของคุณนะ เพราะว่าคนรอบข้างเขาไม่ได้สนับสนุนคุณนะ คุณเป็นคนที่มีความคิดที่ดีทำงานเก่งนะ แต่คุณอาจจะเป็นคนไม่ประจบประแจงนะ คุณทำงานอย่างเดียวนะคะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของเงินทองด้วยซ้ำนะ แต่ผู้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยมักที่จะดับฝันคุณเสมอนะ หรือไม่ว่าคุณจะได้รับการโปรโมทอะไรนะ คุณมักที่จะถูกมองข้ามนะ หรืออาจจะถูกไล่ออกจากงานนะ หรืออาจจะถูกบีบนะ ให้ออกจากวงการหรือสังคมที่คุณอยู่ก็เป็นได้นะ นี่ก็อาจจะเป็นปัญหาที่คุณเผชิญนะ ในเรื่องของผู้คนนะ ในเรื่องของสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันที่คุณมักจะเจออยู่เสมอๆเลยนะ ในเรื่องของความทุกข์ ซึ่งมันยืดเยื้อมันยาวนานนะ คุณเจอเหตุการณ์อย่างนี้มานานนะ ไม่ต่ำกว่า 6 ปีนะ 6 ปี 6 เดือนก็เป็นได้นะ ไพ่ของเลข 6 นะ คุณประคับประคอง คุณเหนื่อยนะ คุณพยายาม คุณเสียสละนะ คุณเป็นคนเสียสละเพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริงนะ แต่ไม่มีใครเห็นคุณค่าของคุณนะ ทุกคนเนี่ยมองไม่เห็นนะ พอเรามีสิ่งดีๆขึ้นมาเนี่ยก็จะนึกถึงคนอื่นอยู่เสมอนะ คุณมักที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่บ่อยๆนะคะ แต่คุณก็เรียนรู้เติบโตมันมาจากความทุกข์นะคะ คุณมองต่างมุมนะ คุณสามารถอยู่ในสถานการณ์ความทุกข์ได้อย่างมีความสุขนะ คุณไม่ได้เปลี่ยนความทุกข์นะ ความทุกข์มันยังอยู่ เพียงแต่คุณเปลี่ยนมุมมองนะ คุณเปลี่ยน mindset แล้วก็ปรับพลังงานนะ คุณอาจจะเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการปรับพลังงานได้อย่างดีนะ คุณสามารถที่จะทำให้ผู้คนที่เขาไม่หวังดีกับคุณเนี่ยสามารถออกไปจากชีวิตของคุณได้นะ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะ แค่คุณทำให้ตัวเองเป็นคนเก่ง เป็นคนสำเร็จนะ เป็นคนที่ ที่ดีนะที่ดีที่มีศีลธรรมอันดีนะคุณก็สามารถที่จะ ทำให้พวกเขาเนี่ยแพ้ภัยตัวเองได้นะการที่คุณ ทำพลังงานของตัวเองให้มันดีอยู่กับตัวเองรักตัวเองนะมีความสุขเล็กๆน้อยๆกับสิ่งที่อยู่รอบข้างของคุณนะคุณก็ สามารถปรับเปลี่ยนพลังงานของตัวเองได้แล้วนะคุณอาจจะ เรียนรู้ในเรื่องของพลังงานนะคุณใช้กฎแรงดึงดูดได้นะ คุณสามารถที่จะใช้กฎแรงดึงดูดได้นั่นเองนะไพ่ของ The World เนี่ยคุณสามารถที่จะเปลี่ยนโลกได้เลยนะจาก มืดให้สว่างนะใครที่เขายังไม่เข้าใจในเรื่องของพลังงานนะเขาอาจจะเข้ามาปรึกษาคุณก็ได้คุณอาจจะเป็นผู้นำในเรื่องนี้นะนำแสงสว่างนะในความมืดเนี่ยคุณนำแสงสว่างคุณเป็นคนที่เปิดรับด้วยนะเปิดรับเทคโนโลยีเปิดรับความรู้องค์ความรู้ใหม่ๆนะจากหลายๆสาขานะแล้วก็มาปรับใช้นะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ไปต่อนะในทิศในทางที่มันดีขึ้นนะ ตัวคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานได้นะคุณมี ฝีมือในเรื่องนี้นะ คุณอาจจะเกิดราศีธนูได้ราศีมีนได้นะ เด่นๆจะเป็นราศีธนูนะไพ่ Temperance แล้วคุณก็เป็นธาตุไฟด้วยนะเมษสิงห์ธนูนะอาจจะหนักไปในเรื่องของธาตุไฟนะ หกถ้วยนะไพ่ของหกถ้วย เมื่อคุณปรับเปลี่ยนพลังงานได้นะ คุณจะเป็นคนที่ สามารถดึงดูดสิ่งดีๆได้นะผู้คนต่างๆที่เขาเคยบูลลี่คุณนะเคย คิดร้ายคิดไม่ดีหรือไม่ยอมรับ นะกีดกันนะแข็งข้อหรือไม่เชื่อฟัง ในสิ่งที่คุณพูดนะเขาอาจจะเป็นคนที่ต่ำกว่าคุณเป็นลูกน้องเป็นบริวารคุณที่ ไม่เชื่อฟังนะคำสั่งของหัวหน้าก็ได้แล้ว เมื่อคุณได้ดิบได้ดีนะเมื่อคุณประสบความสำเร็จเนี่ย ในชีวิตหรือเมื่อคุณเยียวยาตัวเองนะและพลังงานของคุณดีนะคุณมีศรัทธากับสิ่งที่เรียกว่าการรักตัวเองนะศรัทธาและมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่ดีเป็นคนที่ได้รับการยอมรับนะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคุณก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งนั้นนะและเมื่อคุณทำได้เนี่ย คนที่เขาบูลลี่คนนะ คนที่เขาไม่ชอบคุณอ่ะเขาก็จะกลับมาหาคุณนะ มา พูดดีกับคุณนะมาทำดีกับคุณมาขอไอเดียนะขอแนวทางในการใช้ชีวิตนะที่มันดีขึ้นนั่นเองนะ คุณมีพลังงานของการเยียวยานะการเยียวยาการรักษารวมถึง รักษาตัวเองด้วยนะ แล้วก็รักษาผู้อื่นด้วยนะ คุณเข้าใจสัจธรรมนะของชีวิตนะไพ่ของ8 คัพนะ8ถ้วยเนี่ย คุณรู้ว่าเป้าหมายที่สำคัญที่สุดคืออะไรนะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้สนใจนะกับผู้คนเหล่านั้นนะ เพราะคุณมีเป้าหมายหลักที่จะต้องทำนะ คุณอาจจะเป็นคนที่รู้จุดมุ่งหมายของตัวเองอยู่แล้วนะ คุณลงมาเพื่อทำอะไรนะ คุณเรียนรู้ศึกษาในเรื่องของจิตวิญญาณและเป้าหมายใหญ่ๆของคุณน่ะ ไม่ใช่เรื่องพวกนี้นะ เป้าหมายใหญ่ๆของคุณเนี่ย คุณอาจจะ สูงกว่านี้นะ อาจจะเป็นในขั้นของ สายของการปฏิบัติธรรมก็ได้นะ คุณอาจจะมีการปล่อยวางเก่งนะ ไพ่ของหนึ่งไม้ขึ้นมานะ เร็วๆนี้นะคะ เร็วๆนี้เนี่ยจะมี การเปลี่ยนแปลงนะ มีการเริ่มต้นใหม่บางอย่างนะ ไพ่ของเพจ ครับนะ คุณจะได้รับข่าวดีนะ และนี่คือข่าวดีนะ ที่คุณมาฟังจากแม่หมอนะ คุณจะได้เดินทางนะ The Fool เนี่ย คุณจะสนุกไปกับการผจญภัยนะ คุณจะได้เริ่มต้นบางอย่างนะ ไพ่ของการเริ่มต้นขึ้นมาหมดเลยนะ มีบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณนะ คุณจะไปสู่อีกสิ่งหนึ่งแล้วนะ ที่ตรงนี้นะ ที่ที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตของคุณนะ คุณจะได้เดินทางและไพ่ Chariot เนี่ย ก็ออกมาย้ำนะว่าคุณมีเกณฑ์นะ ที่จะต้องได้เดินทางไกลนะ เดินทางไปสู่จิตวิญญาณก็ได้ หรือมีการศึกษามีการเรียนรู้ซึ่งตัวคุณเนี่ยก็ทำอยู่แล้วพัฒนาอยู่แล้วนะ แต่จะมีงานอีกงานหนึ่งเข้ามานะ เป็นภารกิจใหม่ที่คุณจะต้องทำนะ อาจจะเป็น ในเรื่องของการช่วยเหลือนะ การช่วยเหลือการปลดปล่อยหรือการปรับเปลี่ยนพลังงานนะ ช่วยเหลือผู้คนอื่นๆเนี่ย โดยเฉพาะเด็กๆนะ มีไพ่เด็กขึ้นมานะ ให้เขาเนี่ย ได้เติบโตนะ เด็กในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงคนที่มีอายุแล้ว แต่เขายังไม่ได้มีการพัฒนาในเรื่องของจิตวิญญาณนะ ก็ยังเป็นจิตวิญญาณเด็กหรือจิตวิญญาณใหม่ๆนะ เพราะว่าการที่ คนที่ลงมาเกิดนะในโลกมนุษย์เนี่ย ที่เพิ่งเกิดเป็นภพชาติแรกๆนะ หรือยังไม่ได้มีจิตวิญญาณเก่าแก่ เขาก็ยังเป็นจิตวิญญาณเด็กนะ คุณจะมาช่วยเหลือมานำทางนะ หรือมาให้ความรู้นะ เป็นงานของคุณที่จะต้องช่วยเหลือพวกเขานะ เพราะคุณเป็นโอโซนะ คุณเป็นคนที่มีจิตวิญญาณเก่าแก่ มีการเดินทางมาแล้ว ในหลายๆภพชาตินะ คุณเรียนรู้คุณเติบโตนะ คุณจะมาดึงผู้คนเหล่านี้นะที่ เขาไม่เชื่อหรอกในความคิดของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะเข้าใจในเรื่องของกฎแรงดึงดูด คุณจะเข้าใจในเรื่องของพลังงาน คุณจะปรับเปลี่ยนพลังงานยังไง คุณจะบอกคุณจะสอนนะ เขาต่อต้านคุณอยู่แล้ว เพราะว่าเขา มีความคิดที่มันของเขาเองนะ เขาอาจจะอยู่ในมิติที่3นะ ยึดติดในเรื่องของวัตถุเงินทองนะ แล้วก็ทำงานเพื่อหาเงินอย่างเดียวนะ แต่ไม่ได้ ใช้พรสวรรค์ของตัวเอง หรือไม่ได้ดึงศักยภาพของตัวเองมาใช้นะ คุณจะเป็นคนที่เปลี่ยนความคิดของพวกเขานะ แล้วนำพวกเขาเนี่ยไปสู่ความสำเร็จไปสู่เป้าหมาย ไปสู่การเดินทางที่มันง่ายขึ้น สะดวกขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น หรือเขาเรียกว่าการตื่นรู้นะ เข้าสู่มิติที่มันสูงกว่านั่นเองนะ เพราะคุณอาจจะมีพลังงานที่ไปแตะมิติที่5หรือมิติที่สูงขึ้นอยู่แล้วนะ คุณจะช่วยเหลือพวกเขานำทาง พาพวกเขาออกผจญภัยนะ พาพวกเขาเดินทางไปใน ทิศในทางที่มันควรจะไปนะ มันควรจะเป็นนะ เพราะว่าโลกของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะ เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นคนที่ยังยึดติดกับวัตถุเงินทองอยู่ในมิติที่3เนี่ยจะอยู่ยากนะ จะอยู่ยาก เพราะว่าเรามีภัยต่างๆนะ ภัยธรรมชาติ ภัยสงครามต่างๆนะ เขาจะต้องเดินทางแล้วนะ ทุกคนจะต้องออกเดินทางนะ โดยเฉพาะจิตวิญญาณใหม่ๆนะ โดยมีคุณเป็นผู้นำทางนะ คุณจะช่วยเหลือ ช่วยฉุดดึงฉุดรั้งนะ แม้แค่เพียงหนึ่งคนอ่ะ คุณก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ เพราะหนึ่งคนสามารถที่จะต่อยอดได้อีกเป็นร้อยๆ เป็นล้านๆคนนะ คุณอาจจะมีคนหนึ่งที่มีบุญสัมพันธ์ และเขามีความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองนะ แล้วก็เข้าสู่เส้นทางของจิตวิญญาณ และคนคนนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนที่เขารู้จักอื่นๆอีกมากมายนะ มันเป็นการต่อบุญนะ หรือมันเป็นการทำงานเป็นทีมนั่นเองนะ คุณอาจจะช่วยเหลือใครก็ได้นะ ในองค์กรของคุณนะ มีมากมายหลายร้อยคน แต่อาจจะมีหนึ่งคนที่เขาตื่นรู้แล้วเขาไปได้นะ เขาไปต่อได้นะ คุณก็จะได้รับบุญบารมีนะ ไพ่ของ King of Pentacles นะ ไพ่ของบุญบารมีและความมั่งคั่งนะ เมื่อคุณทำงานนี้นะ คุณช่วยเหลือคุณแบ่งปันผู้คนอื่นๆ สิ่งที่คุณจะได้ ก็คือวัตถุเงินทองนะ สิ่งที่มันจับต้องได้เนี่ย คุณจะได้อยู่แล้ว เพราะเมื่อพลังงานของคุณดีเนี่ย คุณดึงดูดนะ สิ่งที่เรียกว่าวัตถุทางกายภาพนะ ดึงดูดผู้คนดีๆ ดึงดูดกัลยาณมิตรนะ ดึงดูดโอกาสใหม่ๆในชีวิต หรือคนที่เข้ามาหาคุณน่ะ กัลยาณมิตรน่ะ เขานำโอกาสดีๆมาให้คุณได้เริ่มต้น มาให้คุณได้ไปต่อนะ ในอนาคตคุณจะมีงานอื่นๆมากมายนะ จากการช่วยเหลือการแบ่งปันของคุณนะ คุณจะสามารถต่อยอดได้นะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะ The Wheel of Fortune นะ คุณอาจจะเกิดมาเพื่อทำหน้าที่นี้นะ กงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยได้หมุนเวียนเปลี่ยนไปแล้วนะ โชคเข้าข้างคุณนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยโดนบูลลี่ หรือคุณอาจจะพูดบอกสอนไปนะ แต่ทุกคนทำไมไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณพูด เพราะว่าตอนนั้นพลังงานของคุณน่ะ มันอาจจะ ยังไม่เพียงพอสำหรับที่จะเปลี่ยนนะ ผู้คนอื่นๆนะ แต่ตอนเนี้ย The Wheel เนี่ยมาบอกว่าคุณพร้อมแล้วนะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะทำหน้าที่นี้ได้นะ เพราะพลังงานคุณสมบูรณ์นะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะ มีการเปลี่ยนแปลงนะ ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา2ใบ ไพ่ใหญ่ๆนะ Four of Cups นะคะ Strength นะ คุณจะทำมันได้ คุณจะทำมันสำเร็จนะ ถึงแม้เนี่ยคุณจะไม่มั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่นะ คุณอาจจะเบื่อนะ คุณทำมานานแล้ว คุณยังทำไม่สำเร็จ คุณรู้สึกว่า คุณไม่อยากไปต่อแล้ว แต่ไพ่บอกว่าคุณต้องทำนะ นี่คือหน้าที่ของคุณนะ นี่คือสิ่งที่มันเป็นพรสวรรค์ของคุณนะ คุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นะ คุณเกิดมาเพื่อที่จะชักนำผู้คนอื่นๆนะ ให้เขาไปสู่ในที่ในทางที่มันดีนะ หรืออีกในหนึ่งเนี่ย ไพ่เนี่ยหมายถึงการทำสมาธิก็ได้นะ คุณอาจจะติดต่อสื่อสารนะ คุณอาจจะเป็นคนที่ฝึกจิตฝึกสมาธิอยู่แล้วนะ คุณถึงสามารถที่จะใช้กฎแรงดึงดูดได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่บอกให้คุณน่ะฝึกสมาธินะเพิ่มเติมนะ หรือทำตัวเองให้อยู่ในสถานที่ที่มันสงบนะ เพื่อเพิ่มพลังงานของคุณนะ เพื่อที่จะเป็นพลังงานที่ดีในการทำงานของคุณให้มันสำเร็จนะ มันจะต้องใช้พลังด้วยนะ ใช้สมาธิที่ดี ใช้สิ่งที่มันเขาเรียกว่ายกระดับพลังงานของตัวเองให้มันสูงขึ้นนะ เพื่อดึงพลังงานของผู้อื่นนะ คนที่มีพลังงานสูงๆเนี่ย ผู้คนที่เข้ามารอบๆตัวของคุณเนี่ย คุณสามารถที่จะดึงเขาขึ้น ฉุดเขาขึ้น ยกระดับผู้คนอื่นๆได้ด้วยนะ มันจะไปเป็นทีมนะ เมื่อคุณมีพลังงานดี คุณก็จะดึงให้คนอื่นเนี่ยเปลี่ยนตามไปด้วยนะ โดยที่เขาเนี่ยก็ไม่ได้ปรับเปลี่ยนตัวเองสักเท่าไหร่นะ แต่คุณสามารถที่จะทำได้นะ คุณมีสติปัญญา มีความรู้ มีความสามารถอยู่แล้วนะ คุณเข้มแข็งนะ จิตวิญญาณของคุณเป็นสเต็งนะ เป็นคนที่เข้มแข็งแข็งแกร่งนะ เพราะว่าคุณเนี่ยฝึกจิตฝึกสมาธิมาดีนะ แล้วคุณก็มีบุญบารมีที่ถึงพร้อมนะ คุณจึงก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งของการเป็นผู้นำนะ นำเอาเทคโนโลยี นำเอาในเรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎของจักรวาลที่คุณรู้นะ ความรู้ความสามารถของคุณ เพราะว่าเมื่อพลังงานของคุณดีนะ คุณสามารถดึงดูดนะ ดึงดูดองค์ความรู้ต่างๆนะ องค์ความรู้ต่างๆจะมาหาคุณได้นะ แต่คนที่เขายังมุ่งหน้าทำงานอยู่ในมิติที่3นะ หาเช้ากินค่ำเนี่ย เขาจะไม่ได้แตะพลังงานนี้ถึงเขาพบเจอเขาก็ไม่ได้สนใจนะ พลังงานพวกนี้นะ เขาจึงไม่มีหนทางนะ ยังไม่รู้วิธีการที่จะก้าวไปนั่นเองนะ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ศึกษาเรียนรู้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่สนใจใคร่รู้ด้วยนะ คุณเป็นคนเปิดรับด้วยนะ เปิดรับทุกองค์กรทุกองค์ความรู้ใหม่ๆ แล้วนำมาผสมผสานเพื่อที่ใช้ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะสิ่งนี้เองนะเมื่อคุณเห็นประโยชน์สูงสุดของตัวเองและเห็นประโยชน์สูงสุดของพลังงานนะคุณจึงได้รับตำแหน่งหน้าที่นี้นะ ไพ่บอกนี่เป็นโอกาสดีนะเป็นข่าวดีที่คุณจะต้อง ทำแล้วนะ The Magician นะไพ่ของ The Magician นะนัก เล่นแร่แปรธาตุนะคุณเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงพลังงานได้ นะด้วยตัวของคุณเองนะคุณเก่งจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความสามารถเยอะนะมีองค์ความรู้เยอะโดยบางครั้งคุณก็ไม่รู้นะว่าคุณมาถูกทางแล้วหรือยังนะคุณเหมาะกับงานอะไรเนี่ยบางครั้งคุณก็ยังคิดอยู่เพราะว่าความสามารถของคุณมันเยอะ นะทางนี้นะ คุณก็ชอบทางนั้นมันก็เป็นทางที่ใช่สำหรับคุณนะไพ่บอกว่าการที่คุณออกมาเป็นผู้นำเนี่ยนำความรู้นะนำสิ่งดีๆมาส่งต่อเนี่ยนี่แหละงานของคุณนะ นี่แหละเป็นหนึ่งในงานของคุณนะคุณมีความสามารถหลากหลายนะคุณเป็นคนที่ เรียนรู้และมีพรสวรรค์นะในการพูดนะคุณจะพูดได้พูดแล้วทุกคนฟังนะพูด เมื่อเราเนี่ยบำเพ็ญตบะบารมีนะคำพูดของเรามันจะศักดิ์สิทธิ์เมื่อก่อนคุณอาจจะพูดแล้วไม่มีคนฟังนู่นนี่นั่นเป็นเพราะวิบากของคุณด้วยนะที่คุณอาจจะทำวิบากกรรมกับคนหมู่มากนะเอาไว้เนี่ยแล้วคุณจะต้องชำระล้างนะหรือ ลดกรรมเก่าออกไปนะเพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองเนี่ยผ่านบททดสอบนะเมื่อคุณผ่านบททดสอบนะบุญบารมีที่คุณสั่งสมมาด้วยการสร้างตบะบารมีก็ดีนะหรือการ เรียนรู้จากความทุกข์ความเจ็บปวดก็ดีอ่ะมันทำให้คุณเป็นคนที่มีบารมีมากนะแล้วคุณก็เป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะพูดอะไรใครก็เชื่อพูดอะไรใครก็รักนะเหมือนคนที่มีเวทมนต์นะในเรื่องของ วาจาด้วยนะคุณสามารถที่จะ ชักชวนชักนำผู้คนนะให้เข้าสู่เส้นทางนี้ได้นะนี่คือพลังงานที่ดีเยี่ยมของคุณนั่นคือสิ่งที่มันมีอยู่แล้วของเก่าของเดิมของดีของคุณนั่นแหละ นะคะ เนี่ยสามถ้วยมันอาจจะมีคนหลายๆคนนะที่ทำงานในสายนี้นะแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่เก่งที่สุดนะไพ่ของสามถ้วยมาบอกว่าคุณเก่งที่สุดในสายจิตวิญญาณนะคะ หลายๆคนทำงานนี้นะแต่หลายๆคนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้ฝึกปฏิบัติหรือไม่ได้ละเลยนะอาจจะบางคนอาจจะขี้เกียจบ้างนะไพ่ของสี่ถ้วยเนี่ยขี้เกียจปฏิบัติบ้างนะอาจจะมีธุระทางโลกนะหรือบางคนเนี่ย ก็อาจจะมีงานเยอะนะเขาอาจจะไม่ได้ ฝึกฝนในเรื่องของ จิตวิญญาณเท่าไหร่นะแต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ทำอยู่สม่ำเสมอนะเป็นคนที่ฝึกปฏิบัติด้วยนะเพื่อยกระดับตัวเองนะและรวมถึงสร้างบุญสร้างบารมีจากการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยนะมันทำให้คุณเก่งและมีความสามารถนะคุณต้องลองดูนะลองทำงานสายนี้ดูนะมันคืออาชีพที่มันเหมาะกับคุณมากๆนะอาชีพในการเป็นผู้สื่อสารนะผู้ส่งสารผู้รับสารผู้ที่รับองค์ความรู้ดีๆนะจาก ข้างบนนะสู่ข้างล่างนะเพื่อที่ส่งต่อนะคุณมีพลังงานเนี่ยเอาไว้เพื่อส่งต่อรับและส่งรับและส่งนะนี่คือคุณมีหน้าที่เป็นท่อสัญญาณนะหรือเขาเรียกว่า เป็นเสาสัญญาณให้กับคนอื่นๆนะได้ตื่นรู้ได้เติบโตไปด้วยกันนะคะนี่คือหน้าที่ของผู้นำนะผู้นำองค์กรผู้นำจิตวิญญาณนั่นเองนะคุณเหมาะสมแล้วนะคุณคือผู้ที่ถูกเลือกนั่นเอง <coughs> จักรวาลเลือกคุณนะเพราะว่าคุณ คือคนที่ พัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะคุณจะมีงานหนักนะคุณจะมีงานเยอะในอนาคต และคุณก็จะมีการเงินเยอะด้วยแต่ตัวคุณนะไม่ได้สนใจนะหรือไม่ได้พุ่งเป้าไปที่การเงินนะคุณมีเป้าหมายในเรื่องของ การช่วยเหลือการแบ่งปันผู้คนและคุณจะแบกรับภาระปัญหาทุกอย่างได้นะเพราะคุณเป็นคนที่พลังงานดีพลังงานแน่นนะพลังงานสูงนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะหนักจะเหนื่อยคุณจัดการได้อย่างเรียบร้อยนะ คุณทำได้นะไพ่บอกว่าคุณทำได้นะ คุณลองดูนะคุณมองงานอยู่นะเพราะว่าคุณเป็นคนที่เก่งหลายเรื่อง เมจิเชียนเนี่ยเขาเรียนอย่างหนึ่งแล้วอาจจะมาทำงานอีกอย่างหนึ่งนะงานในสายจิตวิญญาณเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้เรียนมานะคุณอาจจะเรียนเป็น อย่างอื่นนะแต่ไพ่บอกว่าคุณทำได้นะนี่คือของเก่าของเดิมของคุณนะ ไพ่ของ9เหรียญนะ คุณอาจจะไม่ได้โอ้อวดนะว่าคุณเก่งในเรื่องนี้นะแต่ ทุกคนเขาจะรู้จักคุณนะจากผลงานที่คุณทำนะแล้วก็ไพ่ของเศรษฐีนีเนี่ยคุณมีความสุข นะคุณเป็นคนสมถะเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาตินะแล้วก็ อยู่กับสิ่งรอบๆตัวนะคุณไม่ได้โอ้อวดนะในเรื่องของ ไม่ได้อยากมีชื่อเสียงนะไม่ได้อยากให้ใครรู้จักนะแต่ทุกคนนะจะเข้าหาคุณทุกคนจะ รู้จักคุณนะคะและทุกคนนี่ก็จะ คอย ช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะคุณจะได้รับพลังงานดีๆจากผู้อื่นนะในเมื่อคุณส่งพลังงานดีให้ผู้อื่นผู้อื่นก็ส่งพลังงานดีกลับให้คุณนะในอนาคตเนี่ยไพ่เศรษฐีนีไพ่ของคนที่อยู่ได้ด้วยความสุขนะคะและไพ่ของคนที่ร่ำรวยเงินทองในเรื่องของวัตถุนิยมด้วยนะคุณจะมีสิ่งนี้คุณจะเป็นคนนี้นะคะ คนที่ จักรวาลเลือกนะคนที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะ จักรวาลรักคุณนะ คุณก็รักจักรวาลเช่นกันนี่เป็นงานที่ถูกต้องนะเป็นงานที่ใช่เป็นงานที่เหมาะนะเป็นงานที่ตรงกับ ตัวของคุณนะทุกคนจะคล้อยตามในสิ่งที่คุณทำนะขอให้คุณโชคดีค่ะ